พี่นัทคะเมื่อวานนี้ที่เราไปเปลี่ยนยางโอตานิมาใช่ไหมคะ แล้ววันนี้พี่นัทขับเป็นวันที่สองอ่ะพี่นัทรู้สึกว่ายังไงบ้างอ่ะ
รู้สึกมั่นใจขึ้นในเวลาขับ
อ๋อ
เพราะว่า หนึ่งมันเป็นยางใหม่
ค่ะ
อ่า ยังไม่ผ่านการใช้ก็มีมีความเชื่อมั่นว่ามันจะเกาะถนนดี
ค่ะ
สองความรู้สึกนิ่มอ่ะ <laughs> ขับขับนิ่ม
นิ่ม อืม
ขับนิ่ม แม้ลงลงลงหลุมอะไรพวกนี้มัน
ค่ะ
มันรู้สึกไม่เหมือนยางยางที่เราเคยเคยใช้เนาะ
เคยใช้มาก่อน
มันแข็งแข็งดึงตึงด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 ึง
อ่า
อะไรต่างอันเนี้ยรู้สึกไหม
ค่ะ
ถึงถึงรถเราจะไม่เก็บเสียง
อืม
แต่ว่า อ่ายางมันก็ช่วยได้นิดนึงในในเวลาที่ถนนไม่ราบเรียบอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ อืมพี่นัทบอกว่าพี่นัทขับแล้วพี่นัทรู้สึกอะไรนะ
นี่ อ่ารู้สึก เขาเรียกว่าอะไรดี เชื่อมั่น
เมื่อกี้
เชื่อเชื่อมั่นในยางปลอดภัยอะไรพวกนี้มั่นใจ
เชื่อมั่นรู้สึกมั่นใจ ใช่ไหมรู้สึกมั่นใจ
เอออาจเป็นเพราะยางใหม่ด้วย
ค่ะแต่ว่าเราก็เคยเปลี่ยนยางใหม่มาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ทำให้เราแบบว่ามั่นใจ อืม
เป็นยังไงคะ
แล้วแล้วเราแล้วก็ลองไปอ่านดูของยี่ห้อโอตานิเนาะ
อือฮึ
ก็ใช้แพร่หลายในอ่าขนส่งประเทศไทย เช่นรถสิบล้อสิบแปดล้ออะไรพวกนี้
ค่ะ
ใช้กัน ก็ลองสอบถามคนที่แถวนั้นอยู่แล้วว่าก่อนจะเปลี่ยนว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าอึกถึกและทนมากยางตัวนี้
ค่ะ
เพราะว่ารถสิบล้อใช้เนาะ
ค่ะ อ๋อ
มันก็จะมันจะอ่าแข็งแรงทนทาน
ค่ะ
รองรับน้ำหนักได้ดี
อือฮึ
แล้วเราก็มีคำถามถามไปว่า อ้าว แล้วมันจะนิ่มนวลเหรอเวลาขับ เพราะว่ารถสิบล้อบรรทุกหนักยางมันก็ต้องแข็ง
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่า โอ้ ไม่ต้องห่วง เพราะว่ายางรุ่นนี้นิ่ม นิ่ม ยางรุ่นนี้มันจะมีเฉพาะรถเก๋งกับรถสิบล้อ ถ้ารถสิบล้อก็จะแข็งหน่อย
อืม ค่ะ
ถ้ารถเก๋งก็อาจจะเบานิ่มนิ่มนวลลงหน่อย แต่โดยรวมแล้วเขาก็บอกว่าความคงทนคงทนดี
อืม ค่ะ
เราก็เลยอ้อมีความเชื่อมั่นอยู่
อือฮึ
อืม
อันนี้เราได้สปอนเซอร์จากโอตานิไหม
ไม่ได้ แต่แต่โอตานิต้องเข้าแล้วนะ
<laughs> โอตานิต้องเข้าแล้วนะคะก็คือว่าไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะก็คือแบบว่ารีวิวในสิ่งที่เราอะใช้บริการนะคะก็เมื่อวานเนี้ยแหม่มไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนยางรถที่อู่ช่างจันทร์เซอร์วิสนะคะที่ปทุมธานีค่ะก็ช่างจันทร์เซอร์วิสเนี่ยเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะผู้ติดตามเยอะมากนะคะแล้วก็เมื่อเราได้ไปสัมผัสตัวจริงของช่างจันทร์ก็คือเขาเป็นกันเองมากๆจริงๆช่างจันทร์ก็คือเขาเป็นเจ้าของอู่นะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ถือตัวอะไรเลยเขาก็แบบเหมือน
ใช้ใช้บริการ
เหมือนช่างทั่วไปอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆเขาคือเจ้าของเลยแหละเนาะ เขาก็มาแบบบริการแนะนำให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบอย่างแบบถ่ายวิดีโอเนี่ยเขาก็บอกว่ามาถ่ายวิดีโอได้เลยนะอะไรเงี้ย จะได้แบบว่าเอาความรู้อะไปไปแนะนำเอ่อ เอฟ ซี ได้อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็คือเขาก็แบบมาแนะนำแบบนี้ ก็รู้สึกดีนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ราคาก็ถูกด้วย อย่างเมื่อวานน่ะที่แหม่มไปเปลี่ยนยางมาก็ ห้าพัน กว่าบาทเองนะคะ เปลี่ยนทั้งหมดเลยสี่ล้อเนาะ
สี่ล้อเลย
ก็คุ้มค่านะคะ ประหยัดเงิน ตอนแรกก็คิดว่าโอ้โห ตอนแรกพี่นัทจะยังไม่เปลี่ยน พี่นัทบอกว่าอะไร พี่นัทบอกว่าเสียดายตังค์เก็บไว้ก่อน
เสียดายตังค์
เก็บไว้ก่อนดีกว่ายังไม่เปลี่ยนหรอกอะไรเงี้ย เพราะว่าแบบเหมือนเราจะต้อง
มันยังใช้ได้อะไรแบบ
อ่ามันยังใช้ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเออ
อย่างเรามันสี่ปีแล้วมันก็สมควรเปลี่ยน
สี่ปีแล้วตั้งแต่ปีหนึ่งเจ็ด อ่า แล้วก็แหม่มก็เลยแบบบอกพี่นัทว่าไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นความปลอดภัยอะไรเงี้ย อืม มันเป็นความปลอดภัยนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแบบมันถึงเวลาเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็เราเปลี่ยนยางมาแล้ว วันนี้ถ่ายแบบตอนมืดนะคะ อาจจะมองไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ ก็เปลี่ยนมาทั้งหมดสี่ อ๋อ เดี๋ยวก่อน พี่นัทคะ ขอ ขอ เอ่อ อะไรนะ เปิดไฟโทรศัพท์ให้หน่อย เราจะดูว่ายี่ห้ออยู่ตรงไหนอ่ะ เพราะว่าเพิ่งเลิกงานนะคะ เพื่อนๆก็เลยแบบได้รีวิวตอนกลางคืนนะคะ ได้รีวิวตอนกลางคืน เดี๋ยวแบมจะถ่ายให้ดูค่ะ อ่า เดี๋ยวเราจะถ่ายเพื่อนๆดูนะคะว่าเราใช้ยางโอตานิจริงไหม ไหนอะคะพี่นัท นำไอ้ยี่ห้ออยู่ตรงไหนเนี่ย ไหนอะ
มันกลับด้านต้องไปเอ่อต้องไปดูแล้วนะ
ไหนอะ เออ เพื่อนๆเห็นไหมคะ <laughs> มันกลับด้าน โอตานินะคะ นี่นะคะ ไหนขอดู อ่า ชัดๆหน่อยนะคะ อ่า นี่นะคะ ก็คือเราใช้ยางโอตานิค่ะทุกคน ก็ อ่า เดี๋ยวดูซิ ดอกยางอะไรเป็นยังไง มีรูปเหมือนรูปธงชาติอะไรอย่างงี้เนาะ ก็โอเค อันนี้นะคะ ก็เป็นยางที่เพิ่งเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆเลยเมื่อวานนะคะ แล้วก็อันนี้พี่นัทบอกว่าเป็นไงบ้างคะ คนขับต้องถามคนขับ
นุ่ม นุ่มเลย
นุ่มนวล นุ่มนวลเลยใช่ไหมคะ นี่นะคะ ก็เพิ่งเปลี่ยนมา พี่นัทบอกว่ารู้สึกมั่นใจ เขาบอกว่าเขารู้สึกมั่นใจนะคะ กับการใช้งาน ก็ถือว่าเราจ่ายในราคาประหยัด แล้วก็ รู้สึกได้ ได้ว่าใช้ของดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดแบบเราจ่ายไปแล้ว มัน มันมีความรู้สึกอีกแบบนึง เราก็ถึงมันจะจ่ายถูกมันก็เสียดายเนาะ พี่นัทใช่ปะ
อืม
ถึงว่าเราจะจ่ายถูกแต่เราก็รู้สึกเสียดายเหมือนกัน
มันมันก็เหมือนว่าเราได้ยางใหม่มาแล้วก็ไปเหยียบตะปูมันก็มีความรู้สึกอย่างนั้น
อา อารมณ์ประมาณนั้น
อารมณ์ประมาณ
ค่ะ ก็จะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย
ไม่น่าเลย <chuckles>
ไม่น่าเลย อะไรอย่างเงี้ย ถึงว่า ถึงว่าราคายางมันอาจจะไม่ได้แพงอะไรมาก แต่ถ้าเกิดมันไม่ดีเราก็เสียดาย
นี่ นี่นี่ไม่ได้คนเห่อนะ แต่ว่าไม่อยากลงลูกรังเลยอะ
อา
อยากวิ่ง บนถนน
<laughs> เขาว่าพี่นัทเห่อแล้ว ทำไมอะ
<chuckles>
พี่นัทเห่อขนาดนั้นเลยเหรอ?
กลัวกลัวยางมันเก่า <chuckles>
<chuckles> อ๋อ กลัวยางเก่า
กลัวยางเก่า กลัวยางเปื้อนฝุ่น <chuckles>
ค่ะ ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ยาง
โอ
ยางให้ม่ ยางใหม่ก็กลัวเป็นธรรมดา
ค่ะ นี่ก็
ยิ่ง ยิ่งยิ่งลงน้ำฝนนี่ก็ไม่ ไม่อยากจะเหยียบเลยเนี่ย <chuckles>
<laughs> มีความรู้สึกว่าเหมือนแบบระมัดระวังมากขึ้น
ระวัง
กลัวกลัวของ
ทำให้เราระมัดระวังมากขึ้นเกี่ยวกับถนน
ค่ะ ค่ะ
แม้เจอหลุมอะไรเราก็จะเบา กลัวยางช้ำ
อา ก็ยัง จริง ๆ อะ
ได้ ได้ยางใหม่มันก็จะมี มีความ อ่า ปลอดภัยเป็นระดับหนึ่ง <chuckles>
ค่ะเพราะว่าเราระมัดระวังมากขึ้นเนาะ ทำให้มีความรู้สึกระมัดระวังมากขึ้น โอเค ค่ะ ฝากติดตามช่องอะไรคะ อันนี้ช่องของแหม่มนะ
ภูริลินออกไปเที่ยว
ไม่ใช่
อ้าว ไม่ใช่ <chuckles>
<chuckles> อันนี้ช่อง Wiphavan Mam นะคะเพื่อน ๆ แล้วก็ช่องของพี่นัทเขาจะเป็นช่องอะไรอะ
ภูริลินออกไปเที่ยว
อ๋อ ครูรินออกไปเที่ยว
คือเราจะลงทุกเรื่องราวเลย <chuckles>
ไม่ได้ไม่ได้ช่องของครูรินริน อันนี้เป็นช่องของ Wiphavan Mam นะคะ เพื่อนๆ ฝากกดติดตามช่อง Wiphavan Mam ด้วยนะคะ ก็คือจะนำเสนอคลิป เอ่อ ที่น่าสนใจนะคะเพื่อนๆ แล้วก็คลิปการท่องเที่ยวนะคะ อาหาร การทำบุญอะไรต่างๆ โอเค เพื่อนๆ คะ ก็เราถึงที่พักแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเอาแมสทิ้งก่อนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกด Subscribe ให้แหม่มด้วย สวัสดีค่ะ